Life could be simple too.
もう一度会いたいという思いが。
ก็จริงๆแล้วนะคะ ความฝันอันยิ่งใหญ่ของสิกเลยก็คือสิกอยากเป็น announcer นั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสมาเป็น announcer ให้กับเอ่อ PhasesoftheMoon เกิดกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอนะคะ หนูก็เลยรู้สึกดีใจมากๆ ยิ่งเป็นภาพยนตร์รักโรแมนติกอีกด้วย จริงๆแบบอ่านหลายรอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามีหลายๆคำที่เรารู้สึกแบบเอ้ยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าจะออกเสียงยังไงดี แต่ว่าก็ได้มีแบบมาแนะนำแล้วก็ได้มีมาจดโน้ตอีกทีหน้างานด้วยค่ะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ จริงๆ แล้วคิดว่าหลายๆ คนก็น่าจะคุ้นกับเรื่องปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะค่ะ ซึ่งสิกรู้สึกว่าเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่แบบยังไงก็ต้องเป็นภาพยนตร์แบบลึกซึ้งแน่นอนค่ะ เราก็เลยรู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดเสียงที่แบบต้องใช้ความแบบละเอียดในการแบบพูดความรู้สึก มันเป็นคำสั้นๆน่ะแต่มันเป็นคำที่มีความหมายอะค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่หลายๆ คนตั้งหน้าตั้งตารอแล้วก็น่าจะแบบอยากให้รับรู้ถึงความรู้สึกที่พยายามส่งเข้าไปในนี้ค่ะ ก็ สอง กุมภานี้นะคะ ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง PhasesoftheMoon เกิดกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอไว้ด้วยนะคะ
Life could be simple too.